สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่านขอเป็นตัวแทน เปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่เด็กดาบ เด็กดาบเขาบอกว่าชาวราศีมังกรมีอะไรที่เป็นห่วงอยู่บางอย่างสำหรับบางคนก็อาจจะห่วงลูกห่วงหลานทำให้การทำงานของคุณเนี่ยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย บางคนก็อาจจะห่วงผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้านคนในครอบครัวที่บางทีอาจจะเจ็บป่วยอยู่ แล้วเราเป็นคนที่จะต้องคอยดูแล มันจึงทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ หรือบางคนก็อาจจะมีนิสัยของการห่วงเพื่อนฝูงนะคะ ติดเพื่อนมากเกินไปจนทำให้งานของคุณไม่ก้าวหน้า ใครที่ห่วงแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเช่นคนติดเพื่อนเนี่ยมาดามแนะนำนะว่าควรปล่อยวางนะคะ การที่เราจะมีเพื่อนแล้วเราโมแต่ว่าอุ๊ยถ้าเราได้ดีเกินหน้าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจรอเพื่อน คุณเอาดีไปก่อนเลยล่วงหน้า ให้คุณดีแล้วมีความมั่นคงก่อน แล้วคุณย้อนกลับมามองหาเพื่อนคุณ ฉุดเพื่อนคุณให้ขึ้นมาเสมอกับคุณ คุณก็ยังทำได้ แต่ถ้าคุณมัวแต่เตะถ่วงตัวเองด้วยการที่เรียกว่าเพื่อนยังไม่ก้าวหน้าไปมากกว่านี้เลย แล้วถ้าเราก้าวหน้าเกินเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจ ไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมากระดุมพระ กระดุมพระการเงินการเงินได้หนึ่งดาบหนึ่งดาบในที่นี้ก็บอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีเกณฑ์ของการลงทุนทำธุรกิจบางอย่างที่จะต้องใช้เงิน แล้วก็ไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจที่จะต้องเจออุปสรรคติดขัด ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรการเงินก็สะดุดติดขัดด้วยเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องมีค่าใช้จ่าย มีเกณฑ์ของการลงทุนเกิดขึ้น แต่มันยังไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นน่ะการเงินจึงอาจมีการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นกว่ามันจะดีก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆเดือนไปปลายเดือนไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมาสหัชชะ ความสัมพันธ์สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องพี่น้องคนที่ถัดจากเราลงไปได้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องน้องคนที่ถัดจากคุณลงไป หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูง เป็นช่วงของการอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนร่วมหุ้นกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ ซึ่งเรายังมองไม่เห็นนะ เรายังฟันธงชัดเจนไม่ได้ว่าเอ้ยมันจะได้รายได้ดี หรือมันกำลังจะมีความมั่นคง มันยังกำลังฝ่าฟันอุปสรรคกันอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นช่วงจังหวะของการที่เพิ่งเริ่มต้นสำหรับบางคน แต่ในที่นี้เขาบอกว่าบางคนก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะสำหรับชาวราศีมังกรบางคนไม่ได้ลงทุนร่วมหุ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง การขอหยิบขอยืมเงินจากพี่น้องคนที่ถัดจากคุณลงไป หรืออาจจะจากเพื่อนฝูง ที่เขาจะมองว่าเรามีเงินเราเป็นคนจิตใจดี ขอยืมแล้วสามารถได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้น ทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะคะ การที่เราให้ใครยืมไปเนี่ย มันเหมือนเป็นการให้เปล่าสมัยนี้ และยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้นะ ยิ่งได้คืนยากมาก เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆ คิดให้รอบคอบ ก่อนตัดสินใจให้ใครยืมตำแหน่งต่อมา พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้หกไม้เท้าหกไม้เท้าเขาบอกถึงการที่เรียกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเปรียบเป็นหนึ่งเปรียบเสมือนชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเป็นหัวหน้าครอบครัวซะเองนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัว คนในครอบครัวเขาก็ยอมรับได้นะ ต่อให้คุณอายุอาจจะน้อยกว่าเขา แต่คุณมีภาวะของความเป็นผู้นำมากกว่า คุณมีความรับผิดชอบมากกว่า พวกพี่ๆก็อาจจะถอย แล้วก็ให้คุณอ่ะเป็นคนรับผิดชอบ แต่ถามว่ามันดีไหมมันเหนื่อยเกินไปนะ ถ้าร่วมกันรับผิดชอบจะดีกว่าให้เรารับผิดชอบคนเดียว ด้วยคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำบางครั้งบางทีเนี่ย เราอาจที่จะต้องพูด อาจที่จะต้องมีการวางแผนกันนะ วางแผนงานของแต่ละคนว่าคนนี้รับผิดชอบตรงนี้ คนนี้รับผิดชอบตรงนี้ ไม่ใช่ทั้งหมด 100% เราเป็นคนรับผิดชอบนะ ไม่งั้นมันเหนื่อยตายเกินไปพอดีแหละ แทนที่จะแก่ตายมันจะเหนื่อยตายซะก่อนนะคะตำแหน่งต่อมา ปุตตะ โครงการใหม่ๆหรือว่าโอกาสดีๆที่จะเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือคนที่ทำงานราชการมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ และเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะต่อยอดในการทำงานได้อย่างรวดเร็วและประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพียงแต่ว่า ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วก็ต้องรีบๆทำไม่งั้นก็จะถูกคนอื่นแย่งเอาไปนะคะโดยเฉพาะงานที่เขาบอกว่าโดยเฉพาะงานที่ใช้ สติปัญญานะคะหรือว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวคุณโดดเด่นมากเลยทีเดียว ตำแหน่งต่อมามาดูตำแหน่งอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆได้ไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญเขาบอกถึงว่า อุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรมีไหม อุปสรรคติดขัดสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ มาดามมองว่าไม่มีนะคะ อุปสรรคติดขัดหรือศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีคอยขัดแย้งเรายังไม่มี อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่า เราอาจจะต้องซื้อนะคะ ซื้อเพื่อนซื้อน้ำใจจากเขาด้วยการที่บางครั้งบางทีเราไปเที่ยวไหนมาก็ตาม หรือไปต่างจังหวัดกลับมาเราอาจจะมีของฝันของฝากของกำนันแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาก็จะรู้สึกแล้วว่าเราอะมีน้ำใจกับเขา เพราะฉะนั้นการงานมันก็เลยจะราบรื่นได้ง่ายยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำ ต้องบอกว่า คนขออภัยค่ะ เมื่อกี้งานประจำไปแล้ว คนที่ทำอาชีพอิสระ คนที่ทำอาชีพอิสระเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการโฟกัสเรื่องลาภผลรายได้ แต่ถามว่ามีอุปสรรคติดขัดใดๆไหมไม่มีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงของการรักสบายมากไปสักนิดนึงสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคน ถ้ายังรักสบายอยู่ใน ถ้ายังมีความรู้สึกว่ารักสบายอยู่การงานมันจะก้าวหน้าช้า ดังนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูจะทำอะไรก็ตาม คุณอาจจะโฟกัสที่ผลประโยชน์ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ ดูดีๆ ตัดสินใจดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกน้องบริวารหรือการทำงานอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวต่างๆ ยังไม่มีเจ้ากรรมนายเวรใดๆทั้งสิ้น อยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำอะไรคิดเรื่องผลประโยชน์แล้วรู้จักเก็บออมเงิน จะทำให้คุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้ตำแหน่งต่อมาปัตตนิความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบเขาบอกว่าในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว ค่อนข้างที่จะบ้างาน ดังนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องงาน จึงทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวแต่ถามถึงว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไหมก็อาจจะมีบ้าง เพราะว่าคุณอาจจะหงุดหงิดกับเรื่องงานมาเหนื่อยเรื่องงานมา ก็อาจที่จะมีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็ยังรักใคร่กันดีอยู่ แต่ถ้าในตำแหน่งนี้มามองถึงเจ้านาย เจ้านายหัวหน้างานมองว่าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความขยันขันแข็งเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเรียกว่างานไปได้ดีนะคะ เจ้านายมีโอกาสที่จะ ถ้าถามถึงว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาสักตำแหน่งหนึ่งระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นระดับสูง ส่วนศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยถึงมีก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วง active ของตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่น เขาจึงทำอะไรคุณไม่ได้ ในตำแหน่งต่อมามรณะ การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหม ได้ไพ่ Temperance เขาบอกว่าจากลามีไหม จากลาในที่นี้ยังไม่มีนะ พลัดพรากสูญเสีย ยังไม่มี เจ็บป่วยเขาบอกว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์ของการที่อาการจะดีขึ้น ส่วนใครที่ วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าสุขภาพแข็งแรงดี ดังนั้นน่ะไพ่ Temperance บอกถึงการที่เรียกว่าให้ระมัดระวังน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือระวังการลุกขึ้นมา แป๊บ การลุกขึ้นมาแบบ จากที่นอนแล้วมีอาการบ้านหมุนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันหรือหินปูนในหูหลุดออกมาแล้วไปขวางทางเดินของ น้ำในช่วง อาจจะไปขวางทางเดินน้ำมันจะทำให้คุณเป็นอาการบ้านหมุนได้นะคะเพราะฉะนั้นโรคที่โรคอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับถ้าผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนผู้ชายระวังเรื่องการเป็นต่อมลูกหมากบวมโตนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำต่างๆในร่างกายอย่างเช่นการเป็นนิ่วการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังนะคะ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเลือดจะไปลมจะมาไวทองที่ผู้หญิงจะต้องเป็นกันให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วย แต่ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะหายนะคะจะเจอหมอเก่งตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้10ถ้วย10ถ้วยเขาบอกว่า เรื่องการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหมได้โดยเสน่หาด้วยเจ้านายหรือหัวหน้างานของคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เข้ากับลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดีดังนั้น มันจึงทำให้คุณมีโอกาสได้เฉลิมฉลองกับคนในครอบครัวถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะตำแหน่งต่อมา กรรมะการงานการงานได้ราชาดาบเขาบอกว่าโอ้โหชาวราศี ราศีมังกรหรือลัคนามังกรถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณทำงานเหมือนผู้ชายเลยนะคะหนักเอาเบาสู้มีความกระตือรือร้นมีภาวะของความเป็นผู้นำ เหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยแต่ก็เรียกว่าคุ้มค่าเหนื่อยเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่า ชาวราศีธนูหรือชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรใครที่อารมณ์ร้อนต้องเบรกอารมณ์ตัวเองสักนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงของการที่มีอารมณ์หวั่นไหวได้ง่าย หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายได้ด้วยแต่ ถ้าการงานนะคะ จะหวัง ถูกรางวัลค่อนข้างยาก มาดูตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภลาภะโชคลาภได้ชาลิออตเขาบอกว่าโชคลาภของคุณเนี่ยนะ อยู่ที่ทะเบียนรถหรือไม่ก็บ้านเลขที่ของคุณนะคะถามว่ามีโชคลาภเยอะไหม แค่เพียงหอมปากหอมคอเท่านั้นแค่ได้แค่มาแบบสนุกสนุกไม่ได้ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่คนอื่นเขาได้กันอันนั้นมันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน ตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศได้ไพ่ ราชาถ้วย ถ้ามามองถึงเรื่อง ความสัมพันธ์ในหมู่เพื่อนฝูงศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะแต่ถ้าถามถึงว่า ศัตรูเปิดเผยไม่ใช่ศัตรูเปิดเผยคดีความต่างๆที่มีอยู่ จะชนะคดีไหม คดีความต่างๆที่มีอยู่เนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าใครที่มีคดีความอยู่มีเกณฑ์ของการชนะคดีแต่ถ้าใครไม่มีคดีความอย่าไปหามีขึ้นมาเลยทีเดียวเพราะเวลามีแล้วมันเลิกยาก เวลามีแล้วเนี่ยมันจะเวลามีแล้วเลิกยากขออภัยนะคะ ถ้ามีคดีความขึ้นมาแล้วเวลามีมันจะยืดเยื้อนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันประนีประนอมได้ประนีประนอมไปส่วนใครที่มีคดีความอยู่แล้วมีเกณฑ์ของการชนะคดีเพียงแต่ว่า ดูทนายความให้ดีๆหน่อยนะว่ากินสองฝ่ายหรือเปล่านะคะส่วนสำหรับ ความทุกข์ใจนะคะคดีความต่างๆหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่อง ความลำบาก การเปิดตัว ต่างๆของงาน หรืออาจจะมีความทุกข์ใจที่บางคนอาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปหรืออาจจะไปทำงานอยู่ตามเกาะต่างๆบางคนก็ไปทำงานอยู่แหลมฉบังนะคะอยากกลับบ้าน ทุกข์ใจอยากกลับบ้านจะได้กลับไหมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ยังไม่ได้กลับนะคะแต่ถ้าอยากให้มันมีปาฏิหาริย์คุณก็ลองไปไหว้นะคะจุดธูป16ดอก แล้วก็ไหว้ขอให้ได้กลับบ้านนะคะในช่วง เดือนนี้อะไรแบบนี้มันก็จะมีเกณฑ์ได้กลับเพราะว่าในช่วงนี้เขาบอกว่า ใครที่ทำงานต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปก็จะรู้สึกอยากกลับบ้านคิดถึงบ้าน แต่ต้องรอระยะเวลาสักนิดนึงแต่ถ้าอยากจะให้เร็วก็ไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะนะคะจบคำพยากรณ์ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะหรือไพ่ออราเคิล ทัก เฟซบุ๊กนะคะมาที่ อะไรนะทัก Facebook มาที่ ทัก Facebook หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ใครสนใจอยากจะเรียน ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิล ไพ่ที่มีหนึ่งเดียวในโลกคือไพ่โคโคโรโนะเป็นศาสตร์ญี่ปุ่นหรืออยากจะเรียนมหัศจรรย์โดมิโนทักมาสอบถามค่าเรียนกันได้หรือใครอยากจะดูดวงก็ add ไลน์ส่วนตัวนะคะมาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาที่ LINE แอดก็ได้ ต้องบอกว่าสำหรับ ใครที่สนใจเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะและก็ มหัศจรรย์โดมิโนมาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แต่ยังไม่ได้กำหนดวันนะว่าจะเป็นต้นเดือนกรกฎาหรือปลายเดือนเพราะมาดามจะเปิดสอนเป็นคอร์สพิเศษที่สอนวันเดียวจบ จะสอนเฉพาะวันอาทิตย์นะคะใครสนใจเรียนทัก inbox มาแล้วรีบโอนเงินมาจองคิวเลยค่าเรียน 6,999 บาทเท่านั้น สำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยมันเรียนชั่วโมงเดียวมันจะไปละเอียดได้ยังไงอยากเรียนหลายๆชั่วโมงมาดามเปิดสอนส่วนตัวด้วยนะคะ ค่าเรียน 6,999 บาท จบแล้วคุณสามารถพยากรณ์ได้ ในราคา 6,999 บาทเนี่ย มีอาหารกลางวันให้ มีอาหารช่วงเบรกเที่ยงให้ แล้วก็มี ใบประกาศให้ มีหนังสือ มีตำราให้เรียบร้อย มาแต่ตัวก็สามารถเรียนได้ เรียนจบแล้ว มันมีอะไรติดขัดไม่เข้าใจตรงไหน คุณสามารถไปเปิดเทปกอกลับไปดูได้ เพราะมาดามจะอัดเอาไว้ให้นะคะ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ